กระเทียมหอมหอมจ้าทุกคน สวัสดีค่ะ เราจะพาไปเก็บกระเทียมป่าเนาะ ห่างไปหลายวันจ้ามาดูตอนนี้โตเยอะอยู่จ้า ไปดูด้วยกันเลยจ้า ดงตรงนู้นมีคนมาเก็บเยอะมากเลยจ้า ประมาณ 5-6 คนได้ เดี๋ยวเราเก็บตรงนี้แล้วกันนะจ้า นี่จ้า ตรงนี้ก็มีจ้ะ เดี๋ยวเราเก็บเอานิดหน่อยจ้ะ ก็เริ่มโตแล้วเนาะ เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆเลยจ้า
เทียมหอมหอมจ้าทุกคน
รอยเขาย่ำไปแล้วแหละ แต่ว่าเราเสียดาย มันใช้ได้อยู่ ถ้าเอากรรไกรตัดคงจะได้เร็วเนาะ ในความคิดเรานะตอนนี้ มันโตแล้วจ้ะ ต้นใหญ่ทีเดียวเลย เริ่มโตแล้ว เด็ดได้ไหม เดี๋ยวดูดิ เด็ดได้อยู่นะคะ นี่ เด็ดให้ดูเลย เด็ดได้อยู่แต่ว่ามันจะไม่ค่อยติดโคนจ้า นี่ มันจะไม่ค่อยติดโคน เดี๋ยวไปหาที่นั่งเก็บดีเหมาะๆหน่อย มาจ้ะทุกคนเก็บเลย เราก็ตัดเอาละจ้า มันก็ได้โคนบ้างเนาะ เอาไปดองจ้ะ แล้วก็จะเอาไปผัดนี่แหละจ้ะ เราก็ทำกินเนี่ย ต้มอะไรเงี้ย ต้มไก่ ต้มหมูอะไรเงี้ย เราก็ใส่จ้ะ อร่อยดี เขาก็หอมมาจ้า เตรียมนะ มาแป๊บเดียว แล้วก็ตัดไปนี่ ตามภาษาเรานี่แหละ <laughs> เราเด็ดได้อยู่จ้ะ แต่ว่ามันจะไม่ค่อยติด ส่วนข้างล่างมันอะนะ นี่จ้ะ ก็รอยเขาคนเยอะเนาะ เวลาเดินก็ต้องย่ามแหละ เพราะว่ามันเยอะจ้ะ มันไม่มีที่เดินเลย มีแต่ใบกระเทียม นี่จ้ะ ไม่เหงาแล้วเรามีเพื่อน แต่เขาอยู่ฝั่งนู้นกัน มาแล้วมาช่วยกันเก็บกระเทียมแล้วเยอะเยอะ ต้องรอให้โตอีกหน่อยก้านยาวๆอวบๆเนาะ เนี่ยเยอะเต็มทุ่งเลยจ้า นี่จ้านี่ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งที่เขาเก็บกันอยู่ทางนู้นนะเราไม่ได้ถ่าย เนี่ยจะให้เพื่อนๆดู งามงามค่ะ แดดก็หุบๆบานๆจ้าทุกคน เราก็ยืนอยู่ท่ามกลางป่ากระเทียมเลยจ้า ติดถนนจ้าตรงนี้จ้ะ ก็ไม่รู้จะเดินไปทางไหนดีต้นมันเท่าๆกัน ก็เลือกเอาจ้ะ หอมหอม หอมมากเลยเวลากินกับส้มตำมันยิ่งกินมันยิ่งอร่อยนะกินมากก็ไม่ไหว <laughs> อย่างที่บอกไป กระเทียมก็คือมี เขาเรียกอะไรนะ สภาพเป็นกรดเยอะ กรดแก๊สอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ นี่จ้าทุกคนตรงนี้ได้อยู่นี่ นี่จ้า นี่ยังไม่ขาด เหมือนเก็บเห็ดอย่างว่าเลยจ้ะ <laughs> อุ๊บ โอ้ยตรงไหนอีกเนาะหอมหอม เดี๋ยวเราจะเล่าเรื่องเล่าอีกแล้ว <laughs> อาจจะเบื่อกันก็ได้นั้น <laughs> แต่จะเก็บกระเทียมให้ดูก็ไม่รู้ว่า จะให้ดูยังไงมันเงียบๆเนาะคุยไปด้วยดีกว่านะคะ เพิ่งเบื่อกันนะเราก็ อยากเล่าให้ฟัง สวีเดนมีอะไรบ้าง ไม่ได้อวดเด้อก็ไม่ได้ได้อะไรเหมือนคนอื่นก็หรอกจ้า จะได้เงินได้ทองก็ต้องทำงานจ้า เราจะเล่าให้ฟังวันแรงงาน วันแรงงานสมัยเราทำงานโรงงานเนาะ เราก็จะได้หยุดกันละจ้าวันแรงงาน เพราะว่า เราพวกใช้แรงงาน บ้านเราถ้าเป็นราชการจะไม่ได้หยุดนะ เพราะว่าไม่ได้ใช้แรงงานหรือไงไม่รู้เนาะ แต่ที่นี่นะสวีเดนแล้วกัน ก็มีหลายประเทศคล้ายๆกันนะ ที่สวีเดนน่ะ ทุกคนที่ทำงานเรียกว่าแรงงานหมดละจ้า ไม่ว่าจะเป็นงานประเภทไหนก็ จะได้หยุดเหมือนกันหมดทุกคนเลยจ้า เป็นวันหยุดของทุกคนจ้า ตรงนี้ก็งาม เก็บไปเดี๋ยวไปล้างแล้วก็เลือกอีกทีหนึ่งจ้ะ เราก็จะเอาไป ดองเลยจ้าเพราะเราเพิ่งดองได้3 ถุงเอง ดองก็อร่อยดีดองแบบไม่เปรี้ยวมากนะ เราไม่ใช่วัยรุ่นแล้วเรากินเปรี้ยวเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แล้วจ้ะ หอมจังเลย หอมหอมมันงามจน มันงามนะเนี่ยว่าไปแล้วเนี่ยเลือกไม่ถูกเลย มีการเลือกด้วยนะ <laughs>